ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ກໍເຂົ້າຄົວອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ປີ້ງປານິນເດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ປີ້ງປານິນ ເຜົາປານິນອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເຮັດພັນປານິນກິນອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ກໍໄດ້. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມາເດີ ມາເດີ ໃຜຢາກກິນນຳສາວຫຼ້າ ມີມັນພ້ອມພີ່ນ້ອງ ເຜົາມັນໃສ່ນຳເນາະ. ຕອນນີ້ສາວຫຼ້າກໍກຳລັງປີ້ງຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເນາະ ສາວຫຼ້າກຳລັງເຜົາຢູ່ພີ່ນ້ອງ ກຳລັງເຜົາປານິນເນາະ ນີ້
นายอำเภอแม่สาย ผู้กำกับ สภ.เกาะช้าง ให้ดู
ນີ້ເລີ່ມສຸກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເລີ່ມໃກ້ຈະສຸກແລ້ວເນາະ ນີ້ ອັນນັ້ນກໍຊິເປັນຜັກໂຕເຮົາຊິພັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຜັກແພງ ຜັກແພງ ມັນຊິແພງ ແພງນຳຫົວຂະເໜົາເຂົານີ້ ໄປຊື້ມາຈາກແມ່ຄ້າ ຄືແບບຊື້ຂອງອາລັນນັ້ນແຫຼະ.
ມາກັບສະບາຍດີພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງຝັ່ງລາວຝັ່ງໄທ ຕ່າງປະເທດກໍສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງ. ມາພີ່ນ້ອງ ນີ້ເນາະ ຫຼັງຈາກທີ່ສາວຫຼ້າປີ້ງແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມາພັນກິນ ນ້ຳແຈ່ວຊັ້ນ ແລ້ວກໍໄດ້ນ້ຳແຈ່ວເທີ ນີ້ຄືປາ ພັນປານິນ ກິນພັນປານິນພີ່ນ້ອງ ກິນສອງຄົນ ຢູ່ຫ້ອງຄົວຄືເກົ່າ. ເຮົາໄປຊື້ຕໍ່ ຜັກກັນເລີຍ. ໃຊ່ວ່າປະໃຫ້ມັນແກ່ເນາະ ຜັກ.
ລົງຂະຫຍຳເລີຍ ລົງຂະຫຍຳໃນໝໍ້ ເນື້ອໝໍ້ຂ້າງຫຼັງ.
ໃສ່ເລີຍ ປຸບໄປໄວ້ທາງນັ້ນ.
ເຮົາໄປຊື້ຕະຫຼາດສີມຸມເມືອງນະ ເຂົາເປັນໂຕນມາໂລດ.
ມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ແລ້ວກໍ
ລືມ
ກິນເບິດຄືນກັນທັງວ່າ
ໄວ້ໃຫ້ເຈົ້າຊື້ທິດຊູມາໃຫ້.
ບໍ່ຢາກໃຫ້ເຊັດ ມັນເປັນຂະຫຍະ. ເຊັດແຄ່ນີ້ເອົາສະບາຍກວ່າ.
ໂຕໄປວ່າຊິບອກ ລືມ.
ນິດດຽວ 80 ບາດ ຫ້າຫົກພັບ.
ບໍ່ ເອົາໂຕເປັນກໍຫັ້ນນະ.
กินสองคนคือเก่าพี่น้องเนี่ย
มันก็ เป็นเหลี่ยม
พันปลาเด้อพี่น้องเด้อ ซับนี้คันเขาเผาขายนี่เท่าไหร่
980 ช่าง กระเทยเมายา มาด่าข่อย ซื้อหมูข่อย
ว่าจังได
ด่า ไอ้หน้าตัวเมียมาว่าผมทำไมผมถามผมทำอะไรให้ เขาข้าพูดกวนตีนกวนตีนยังไง อย่ามาหาเรื่องดีกว่าผม
เจ้ากวนตีนเขาบ่จ้ะ
เพื่อนเรียกว่า ไม่ทอนกูต่อยนะว่าแค่คอยเว้าย่อกันเพื่อนเอาแบงค์พันมาซื้อ เอาแบงค์ใหญ่มาซื้อไม่มีตังค์ทอนพรุ่งนี้เขามาเอาได้ไหมวะตังค์ทอนเขาก็นับเงินให้อยู่นะนับเนี่ยว่าวนับอยู่นะ เดี๋ยวต่อยนะโดนต่อยนะว่าต่อยเลยนะว่าลุง อย่ามาหาเรื่อง <laughs> แค่พูดเล่นอย่างนี้ก็จะหาเรื่อง มันเมายานะเบิ่งมันบ้ามันย่างมันสามเพลงอ่ะสองลบสามลบก็เลี้ยวเบิ่ง ย่างแบบบ่ได้ซื้อของอ่ะย่างแกงก้นกระแดกกระแดกกระแดกฮะ ต่อยแล้วมันถึกเล็กแป๊บกว่าเล็กแป๊บก็มีใน รถฮะ ลุงมันที่เมื่อย่างออกจากคอยลุงหมูนี่ ซื้อไปให้หมากินนะผมหนูไม่ได้กินเองเพราะว่าแล้วแต่มึงบ่ได้เงินมึงซื้อไปก็เรื่องของมึงแล้ว มันเจนที่ขายลูกปลาชิ้นปลากายอยู่ในกลางๆไปทำอะไรให้เขาโกรธว่าซั่นมันเมายาว่ะ
เจ้าเอาก่อนสิหยอกเจ้าบ่เบิ่งหน้าคน ว่าหน้ามัน เป็นจังใด มันหยอกได้บ่หรือบ่หยอกยิ้มแย้มแจ่มใสบ่หรือบ่ยิ้มแย้ม
ใส่เกือบ
อันนี้ผ่านมาเฮ็ดคือมาซื้ออยู่ก็ยังหยอกหน้าหยอก
เกือบชน ที่ยองๆมา ผู้เดียวอย่างผู้เดียว เฮ้ยมันย่างสามรถ โน้ตแต่สามเพลงกับผู้เดียว ข่อยพันมือนะว่ารถเข็นข่อยขวางมา รถเข็นข่อยก็ลกปีนหมูเทสะเลย <laughs> ข่อยพันมา
เพื่อลูกค้า เบิ่ง หน้าตามันซีเรียสมา ยังไปเฮ็ด
เมายานะเบิ่งคนนะ
เมาก็บ่ฮู้ เบิ่งหน้าตาก็มันยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วเป็นตาอยู่
สุดท้ายมันย่างกระเทยมันล้วงกระเป๋าหาล้วงกระเป๋าในจำเพ่งกันบ่ได้ซื้อของดอก มันจกเงินออกมาแต่นมบ่ได้ไผไปพัน <laughs> ไปเว้ยทิศเล็กแบบเล็กแบบก็มีใน รถนะ
ส่วนหลายผัก เขาไม่ใส่ ผักอันนี้เนาะเขาบ่เอาแบบผักอัน ผักเสริมมันฝรั่ง
เขา เสริมขาวฮะ อันนี้อะไรเสริมพลัง
ฝรั่งบ้าน
เสริมขาวบ่ตัวบุคคลมีอยู่ไทยนะ
เสริมตัวอัน
ผักตังโอยังบ่มี
นี่
กรุงเทพบ่มีผักตังโอไปกินผักตังโอหรอก
ผักเสริมตัวมันบ่หืนแห้งอะนะ
โอ้แล้วมันเสริมขาวนะ
แถวเฮาน่ะมีแต่ใส่ผักอันนั้นตัวนั้น
นี่ใส่ลาบใส่ก้อยหอม เสริมขาวเขา ปลาร้าบ่ได้
เล็กไปไหม
มีแต่หาโลบ่เอามันหลายโพด
เลือดจะโลสิ
3 โล แม่บ่อยู่อยู่แต่บักน้อยๆนะ เนี่ย
ขนาดกระปุ้นยังมีเส้นผมเลย
ก็ละ
เนาะตัดแล้วพอดี อิ่มไปแล้วพี่น้อง อิ่มไปแล้วคนหนึ่ง
มันจะซื้ออะไรเลย
เออพริกให้แน่10 บาท
ซื้อ 10 บาท
อืม
คือบ่ซื้อวันเช้าหรอก
มาแล้วก็ว่าสิซื้อมันจีสิซื้อเนาะ
เอา20 บาทกับสองหัว สี่หัว เข้าไปนอนนะไป ไอ้หนังเป็นหมูเหรอ
มันแบบมีชื่อๆเจ็บ กินอะไรเงี้ย
จะเข้าเลย
เช็ดปากเช็ดคอ
รู้จักใครใช่เรื่องขยะ
ก็ลืมอยู่ ทำลืมก็ซื้อมาเองแล้ว
ขึ้นไปไหน ไปไหน
ไปใช่
โอ้สว่างสบาย
มามา
กินข้าวแล้ว ผัดปลา
มาแม่ เจอกัน พันปลาแล้ววันนี้ <laughs> เออ วันนี้จัดหนักจัดเต็มเลย กินแบบบ่มีไขมันเนี่ยมันจึง บ่ให้ ท้องสน แบบบ่มีไขมัน
มันผสมจะสิพุ่งมาที่
กินแบบไร้ไขมันจังหน่อย
ระบาวขึ้นเยี่ยงเหรอ
ถึง3 โมง
3 โมง
จังฮอดใช้เลยคุณ กินน้ำเข้าไป อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายทุกคน